อย่าสุปากได้มือนะ
จับจับมือง่ายแหละหัวเลย เจ้าเท
ไฟเมื่อกี้เอ่ยถ้ามาสิกินศีลอีกอยู่บ่แม่นผู้ใดบอกว่าบ่กิน หนอเซ็งว่าบ่กินแล้ว บ้านเอ่ยเอามาใส่แล้วคือว่า
น้องมาล้าว่าเนาะ
เห็นหยาดยกยกยก <laughs> เมื่อกี้ได้บ่กินแล้ว กินอยู่บ่
กินเยอะ เขาหมด
ฮะ
เขาหมดแล้วกินบ่กิ้นน้องกินเหลือหมดแล้ว
โอ เขาหมดแล้วสิกินจังได้ว่าซ่านสามคนกินเขาหมดหม้อหนึงปักใหญ่ๆโอ้โห เฮ็ดจังได้เลี้ยงกลุ่มอยู่บ่
กินก็ได้
อันนี้มันแต่งโตยังนี่แต่งโตส่ง A บะส่ง B แต่งโตส่ง B กำลังห้าบอลอันสิทายหูบ่สั่นโอ้โหค่าตังกองบ่งอหมู่งอคู่แล้วเนาะบัดนี้
แต่ก็ตัวให้ท้ายมัน
เฮ็ดให้มันสูงนะ นี่บิดอยู่ลุ่มนี่ บิดตัวนี้นี่ บิดนี้ บิดให้มันใหญ่ๆแล้วก็ดึงขึ้นบัดนี้นะ
ตรงสุด
เออดึงบัดนี้
ตรงตัวนี้ตรงตัวนี้
เออดึง
โอ้
นี่ แต่งตัวส่ง A ว่าซั่นเออบ่แม่นตรงโตแต่งตัวส่ง B น้องอาเซ็งเด้มาแล้วแม่มาถ่ายรูปนี่ส่ง C ส่ง S <laughs> ส่งหยังก็ส่งไปแหละ
น้องแจงแต่งตัวส่งเขา
<laughs> ส่งเท้า มาไกลๆเบิ่งดูส่งเท้านี่ย่างมาไกลๆเบิ่งดู นี่น้องอาเซ็งว่าแต่งตัวส่งเท้า อือแอกโอเค เสื้อเปียก
ก็วางบนรองเท้านี้ใช่ปะ
10,000อ้าวจัดไปเบิ่งน้องนาราถ่ายรูปเอา <laughs> ฮะ พากันเฮ็ดหยัง ป้าโถ
กินข้าว
บ่ส่วนเอ่ยฟาร์มเลย มึงดูมีแต่ถ้วยเอ่ยฟาร์มน่ะพากันยกซีนมาพีหมดมาเสื่องอยู่พีหมด โดยเฉพาะแม่นน้องนารา บ่ปากเลย บ่แม่นเนาะแสดงว่าเป็นคนนี้ <laughs> บ่ปากเลย โอ้โห
ปะ
หิวแหงบ่ปากเลย
เดี๋ยวก็จะชอบกันไป
โอเคลงมือได้บัดนี้ ขึ้นอิ่มแล้วเนาะ
ลงมือลงมือแล้ว
บอกให้ลงมือได้ว่าสั่นขึ้นอิ่มแล้วเนาะ ไวๆได้นะละกินไวๆได้บ่ทันไม่กิ้งเด้อ หัวมันตัวเองเนาะ ที่เจ้าก็เฮ็ดบ่อันเกี๊ยวสมองนี่
อืม
อันนี้ดิ เฮ็ดแบบนี้นะ
บ่เฮ็ด แต่ส่วนหลายเขาก็ใส่ ถ้าบ่ใส่บักนาวสิล่ำ ถ้าใส่แต่อันผักหอมแล้วก็บักบัวแล้วก็
โอ้
เขาอยากกินเยอะ
อยากซื้อแล้วกินหมดแล้ว
กินนี่เอามาฮิตแท้กินแหละ
กินแต่เด็กที่เขากินเยอะ
คันค้าขาหมูใหญ่เด้เฮ็ดจังได๋อันนี้ ไซมันนี่นะ
เขาไม่บอกกิน
อู้ตัว เขาไม่ใหญ่ต้องยังให้มันใส่นี้มันก็ ลอง ปรุงเนาะขาหมูแล้วเอาตัวนี้บ่กินป่าไว้จักหน่อยแล้ว ทีหลังแล้วเราค่อยเฮ็ดกินจังซี่นะ
อืมบ่กิน
ส่วนหลาย
เอาไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าข้าวเฮาเราส่วนมากก็หาหมูใหญ่ล่ะนาเข้าไว้เนาะเมื่อกี้เนาะเฮ็ดอันใส่เลือดเท่านั้นเนาะ
โอ้หมอเยอะ
คือเจ้าก็เฮ็ดบ่
ฮะ
เจ้าก็เฮ็ดบ่ใส่เลือดนั่นน่ะเอาเข้าใส่อยู่ในล่ะค่ะนึ่งนะ
อ๋อ
ปนกับเลือดนั่นน่ะ
เป็นปีแล้วเขาไม่ได้กิน
ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ซื้อไส้เทียมอยู่ตลาดน่ะ
อ๋อ
การเฮ็ด
ได้เทียมเมืองป่า
การเฮ็ดอันนั้นน่ะ บ่ต้องหัว
พูดแล้วมันแจ้
บ่ต้องหัวแล้วก็บ่ต้องบอกให้กันนะ
ก็บ่ต้องว่าเฮ็ดแล้วคืออันนี้คืออันนั้นนะ
เออ
คืออัน
คืออัน
นี่คือเจ้าเฮ็ดอันข้าวต้มก็ได้
คือเฮาเฮ็ดเขาอันคือเฮาเฮ็ดขนมจีนมื้อนั้นน่ะอู้ปั่นคืออันนั้นบ่ได้
ถ้าไปหาอยู่อ่ะสิ
เออว่า กินจือเราต้องขายเหมือนจ้า กินไม่ได้เลยค่ะ
มันสิแตกคนเฮาเว้าแบบนั้นน่ะ โดยเฉพาะน้องอาเซ็ง <laughs> อย่าสุปากได้มื้อนั้น
จับจับเยอะแยะแหละหัวเลย มันบอกว่าหัวเดียว
เจ้าเพ
เฮา
แต่ว่า
เงียบๆจับๆอู้มันคือ เดี๋ยวหัว คันเฮาหัวแล้วมันสิแตกเขามันสิออกหมด
คือเข้าว่ามีพี่นะ
บ่มากมันเป็นกดต้อง กดต้องเอา
น้ำตาลเป็น
ก็เป็นแท้ๆ
แท้คันเฮาหัวแล้วมันแตก สมมุติว่าโอ้คือแต่ว่าคือของผู้ชายเดี๋ยวว่าแล้วเฮาปากันหัวนะ
จริงๆก็ของเราก็แบบเรื่องเนาะ
กับเฮาอัน
ไอ้บริสุทธิ์เสีย
กับเฮาอันนั้น
เยอะนะ เดี๋ยว
ถึงคู่กับเอื้อจานไอ้ไหลน้ำตา
กับเฮาอัน ถึงยังว่าไอ้ฟังสวิตยังลืมอ่ะ กับเฮายัดมันแน่นพูดแล้วนะมันก็แตกคือกันเฮาต้องยัดพอดี
เขามันคือ
คือเขาคล้ายมันเข้ามา เท้า เข้ามาป่ะ
ไม่นี่แล้ว
เข้ามาเท้ากินอ่ะ แล้วเขาเอา เขาจะเห็ดคือเป็นน้อง
อันนั้นบ่ใส่เขา
ใช่
อืม เขาก็ว่าแซ่บเจ้ากินบ่
กินของเด็ก
น้องอาสิ่งเด้
แล้วกินมันทุกอย่างเลยนะ
กิน กินหมดทุกอันเลย กินหมูบ่
กิน
มื้อหน้าเราไปตลาดเราเห็นหมูเราซื้อหมูมาแกงกินเนาะ
แต่ว่าคั่วมันบ่คั่วแล้วเขาบ่กินเขาบ่คั่วเขากิน
คั่วให้น้องลากับอาสิ่งเฮ็ด
เขาเป็นคนคั่ว
ถ้าเราสั่งเห็ด
ถ้าเราคั่วแล้วเนาะบ่ยากกัน
แม่นแหละ คือนู่นคือไก่ขนาด ขนาดครัวเขาไม่อยากกินเนาะ คือไก่นี่แหละ
ย่างอยู่
ป่ามา <laughs> มา
ปลาให้เขาได้ครัวเขาได้กิน
อันนั้นก็เพราะว่า โดยเฉพาะมัน มัน
อุ้ย คือแบบว่า เอากระดูกให้แอ้คือแบบฟ้านี่ อืม อืม อืมแซ่บแท้วะ
ลองกินเกลือซ้ำ อีกอย่างลองกินเกลือซ้ำ
แต่ในตัวนี้เราจะตัวแล้ว
เดี๋ยว
เวลามันตัว
มานะ
มันเกี่ยวกับบนโต๊ะแฟนพี่น้องกัน
เอา มือได้เฮนะ
อืม
เอาตอนนี้วันอยู่เขาคือว่าเก่งเนาะ
อืม
ไปแจ้วแล้วว่าหลัง
ก็ไปได้ล่ะ
พ่อของมันเกี่ยวแล้วเป็นอ้ายแม่ของคนโตแล้วเป็นน้อง แต่ว่าคนโตแล้วเป็นอ้ายมันเกี่ยวแล้วเป็นน้อง เพราะว่าคนโต เกิดก่อน เลยคิดว่าจะเจ้าบ่มาบ่ซั่นเฮามาเขาไว้นี่เฮาเฮ็ดข้าวต้มกินอีกมื้อนี้ บ้าสิว่า เอ้ยอยู่เฮือนบ่สิไปหาเอ้ยยังบ่ทันตอบข้อความเห็นมาวันนี้นะ
คุณบ้าบอกให้มาทางนี้มา
กำลังเห็นเขาครัวกำลังคิดว่าที่โต๊ะ
บ่เห็นโดนแล้วแต่ว่าบ่ทันตอบหั้นน่ะ กำลังสิเข้าไปตอบอะเอ้ยตอบปึ๊บมาแม่เนี่ยเห็นอันสิหัวนั้น
มาแม่ เขาจะมา
เขาอยากกินเด้อค่อยไปกินน้ำซื้อ
โอ้จะลุกไปกินน้ำจะยังกินต้อมันบอก โอเคอย่าทวงว่ะเลย นาราอิ่มแล้วเนี่ย
ร้านเลยเขาได้ของเขานะ
อือหือ
เพชรไป แต่ก็ตัวเล็บลงมา เล็บก็ตัวเล็บเลย
เอาเสียงเข้าไปเลยเด้อ ค่อยเอาน้ำซื่อ
อ่าเราก็ขาดได้อ่ะ นั่นเจนอ่ะ แล้ว ไอ้หันยายาไอ้ยาเนี่ยเนาะไอ้ยา ไง ต้องไปยังอ่ะ ไม่อ่ะ เหมือนไอ้ร้านเหมือนกิ้งได้ อย่างนี้มันหมอก้าเหรออย่าง
ตัวยังให้มือกิน
เอามา มันกินกับมึงน้องเซนกินเขาก็คือกัน
มูลงขึ้น คนใด
กินข้าวต้มมาแล้วนี่นะ
ไอ้ทำบุญ เดี๋ยวน้ำหมออย่างก็ น้ำหมอ แต่อยู่น้ำหมอยัง是海路咯是嘛？这招学น้ำหมอ他也住啊，那些有น้ำหมอก็นะ
แล้วแต่
ฟ้าวกินฟ้าวนี่
อันนั้นมันคนคันเมียง
ขออยากกินไว้ซ้ำใดสุดท้ายก็นั่งอยู่บนเก่า
อืม มือกินกินไล่ก็เลยกินไว้
อ่ะก็ของหมอกั้ง
จำเลยมากินขึ้น
เออไอ้อย่าง
ที่แรกก็มาของค่อย
ก็บอกเขายังไง กูว่าจะคุณเจ๊เนี่ยจะคุณก็บอกข้าว
那我把那个没开就是走了。哎呀，我没开了，哎呀，哎呀，那天嘛，
บอกข้างเลย
哎，要得没找咱们找天天哦天嘛讲。哎呀，这不公呀，我这哎哎，我这是，
เดี๋ยวน้ำหมอกินเยอะแล้วบอกว่าตายแล้วน้ำหมอเยอะแล้ว
嗯，那么。
ใช่เมื่อกี้เอ๋ยถ้ามาสิกินศีลอีกอยู่บ่งั้นผู้ได้บอกว่าบ่กิน นอนสิว่าบ่กินแล้ว บ้านเอ๋ยเอามาใส่แล้วคือว่า
มา
เห็นหยาดยกยกยก เมื่อกี้ได้บ่กินแล้ว กินอยู่บ่
เขาหมด
ฮะ
เขาหมดแล้วกิน
โอ้เขาหมดแล้วสิกินจังได้ว่าซั่นสามคนกินเขาหมดหม้อหนึงบักใหญ่ๆโอ้โห เฮ็ดจังได้เลี้ยงกลุ่มอยู่บ่
กินบ่ได้น่ะกินไปชอบไว้ ทำนี่น่ะ
กินบ่หลายกินสองถ้วย
เต็มเลยอ่ะ
น้องนาราได้บ่ได้สามจาน อาเซ็งเด้ สามจานสามจาน โอเคสามจานสี่จาน สามสี่ 12โอ้ บอกยอกแน่นอนจังเลยกินโลดกินใดกินโลด นี่เลยทุกคนหมดข้าวหม้อหนึ่ง อาเซ็งบอกดูอ้ายครับน้องใดบ่น้องกินไล่ได้ นาลาเด้ พ่อจะคำหนึ่งดู โอเคบ่สั่งเราก็กินต่อสินะ กินเลยกินเลย บ่สั่งเราสั่งกินซื่อๆเนาะ